โอเคครับเราก็จะใส่โค้ดไปนะครับโอเคครับมาปึ๊บเรียบร้อยนะครับกล่อง d t แท็ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นั้น Free Fire อัปเดตกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้พี่บอมมีโค้ดอัปเดตขึ้นมาแจกแล้วก็มีเพชรมาแจกอีกเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel คนนี้ด้วยละกันนะครับใกล้จะถึง 100,000 Subscriber แล้วนะครับกิจกรรม 100,000 นะครับมีแจก 1,000 เพชร1 ID นะครับแล้วก็ 1 ID นี่คือแจก ID นะครับแต่ 1,000 เพชรอะแจก 10 รางวัลนะครับอ่ะเดี๋ยวจะฟังผิดกันเนาะแต่วันนี้นะครับมีกติกาให้เล่นนะครับ1กดติดตามและกดกระดิ่ง2กดไลค์กดแชร์ลงกลุ่ม FreeFire กลุ่มอะไรก็ได้หรือว่าหน้าเฟซตัวเอง3บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้เพชร4เมน UID และฟรี Facebook นะครับหลายคนเข้ามาถามว่า FB คืออะไรพี่ FB ก็คือ Facebook นะครับมันเป็นตัวย่อนะนะครับก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกกล่าวกันได้เลยนะครับผมว่าทำไมถึงอยากได้เนาะตอนนี้แจกไปแล้วประมาณ15คนนะครับก็จะแจกอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีโค้ด item code นะครับผมไม่แน่ใจว่า เป็นโค้ดตัวไหนนะครับจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า จำไม่ผิดว่าจะเป็น AK Level หรือว่าหัวขาวนี่แหละนะครับถ้าได้อันไหนไปก็ยินดีด้วยนะทุกคนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวนี้หรือว่าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีร่มจะมีชุดหัวขาวแล้วก็ชุดตรงนี้2ชุดนะครับ หรือว่า X8 นี่แหละ3โค้ดนะครับที่พี่บอมเอามาแจกเนาะแต่อีกโค้ดหนึ่งมันเป็นโค้ดชุดแต่งงานนะครับซึ่ง ผมจะเอาแจกอันนั้นเป็นสุ่มแจกไปนะครับเนี่ยชุดแต่งงานนี่นะครับนี่ ชุดนี้เลยนะครับตามนี้เนาะโอเคแล้วก็วันนี้นะครับแรง 4v4 รีแล้วนะครับบอกเลยว่า รับนะครับไอเทม บอกเลยว่าเป็นปืนนะครับ AN94 นะครับผม สีทองนะครับของแรเนาะแล้วก็เสื้อแรงซีซั่น3นะฮะโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับ เจ๋งจริงนะครับแค่เล่นก็ได้แล้วนะครับแม่โคตรเท่โคตรเท่เดี๋ยวเราดูนะครับ มีคนดันแกนอีกแล้วแน่นอนนะครับนี่ ช่วงนี้ไม่ว่างเล่นด้วยนะครับก็ จบเลยนะครับเสียดายมากๆนะสำหรับใครที่ดันเนาะแล้วก็ top up นะครับเติมลายสักนะครับโคตรเท่เหมือนกันเดี๋ยวพี่บอมก็น่าจะจัดนะครับผมตรงนี้เนาะก็อันอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนก็ รับกันได้ฟรีๆเนาะไอคลิปเมื่อเช้าที่ลงไปอ่ะเดี๋ยวจะมาแบบว่าล่าสุดนะอย่างชุดพี่บอมรีวิวบอกว่าชุดมาใหม่เห็นไหมชุดก็มาจริงนะครับเห็นว่า นะครับของจริงนะครับผมไม่ได้โกหกเนาะก็คือ รีวิวก็คือรีวิวนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวกล้ามทองมาอีกนะครับเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่บอมจะสุ่มกล้ามทองให้ทุกคนดูนะครับผมเนาะแล้วก็อันอื่นๆนะครับกิจกรรม Lucky Royale ใหม่นะครับก็ใครยังไม่ได้นะก็สุ่มกันได้เลยนะครับใช้นิดเดียวก็ออกแล้วนะครับแค่40ใบเองนะก็ออกละบางคนมาขิงอยู่นะประมาณนั้นนะครับผมพรุ่งนี้มีอะไรใหม่ไหมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ มีอะไรใหม่เยอะมากๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะแล้วก็ stream ในแฟนเพจนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม3วันนะครับก็สามารถไปรับชมและดูได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีและรักทุกคนนะครับ
โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยืด ยืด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไว้เปล่า ก็ย่อก่อน เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตรการีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา
Dripping lights paint the skies, only you can make me move.